เดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์นะคะกับทางรองศาสตราจารย์ดร.เสรีนะคะศุภราทิตย์ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและก็ภัยพิบัตินะคะจากมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็อาจารย์เป็นรองประธานมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติด้วยอาจารย์เสรีอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์เสรีคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับคุณวันดีคุณจุฬารัตน์ท่านผู้ฟังทางบ้านที่เคารพครับ
ค่ะอาจารย์ก่อนที่จะไปชวนคุยที่แม่สายที่จังหวัดเชียงรายเห็นใน Facebook อาจารย์เนี่ยโพสต์ที่สถานการณ์ที่จังหวัดน่านจริงๆน่านเนี่ยน้ำลดลงแล้วเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูถือว่าตอนที่ท่วมหนักๆนี่ปีนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยฝนตกหนักถึง427มิลลิเมตรปริมาณฝนนี่อาจารย์เห็นโพสต์ใน Facebook ว่ามากที่สุดในรอบพันปีเลยเหรออาจารย์
ครับ คือพอดีเท่าที่เรามีสถิตินะครับย้อนหลังไปเนี่ยนะครับ40 ปีเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันน่าจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่
อืม
ครับแล้วก็พบว่า เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยก็คือฝนในรอบพันปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประชาชนหรือชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยก็จึงมักจะพูดว่าเขาไม่เคยเจอในเหตุการณ์ บางคนก็บอกในรอบ100 ปี
อืม
ตัวเลขชัดๆวิชาการก็คือว่ากว่า 1,000 ปีนะครับ
โอ้ค่ะ
ครับผม
โอ้นะคะคือสาเหตุนี่อาจารย์เราพอจะทราบจากข่าวแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์เนี่ยที่น่านเนี่ยทำไมปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่ารุนแรงกว่าปี67ด้วยนะแล้วสถานการณ์เนี่ยน่าจะรุนแรงในปีถัดๆไปเนี่ยน่าจะรุนแรงมากกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ประเด็นสองประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกเลยก็คือแน่นอนว่าเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ครับ <coughs> ต้องขอโทษทีนี้ การที่อากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะเราชี้ให้เห็นชัดเลยว่า ฝนที่มาจากพายุจะแรงขึ้น นะครับก็คือเราคิดว่าอนาคตข้างหน้าถ้าพายุจะเข้าเนี่ยมันก็ต้องหอบเอาน้ำมาแรงขึ้น
อืม
ครับเช่นมีอย่างพายุวิภานะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ละเลยเรื่องผังเมืองไม่ได้
อืม
ครับเราต้องยอมรับว่าน่านเนี่ยนะครับมีการ จัดการผังเมืองที่ ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ก็คือแน่นอนเขาอยู่ที่ลุ่มแหละแต่ว่า น้ำเวลาฝนตกมาน้ำจะไหลเนี่ยเขาสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไปขวางน้ำ
ค่ะ
เรื่องนะครับที่ผมไปดูแล้วหลายเรื่องแต่ว่าแน่นอน มันเกิดขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขยังไงในอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในหลายๆพื้นที่ในระยะยาวเนี่ยการวางผังเมืองเป็นสิ่งจำเป็นแต่สิ่งที่มันขวางไปแล้วมันแก้ลำบากทางแก้ที่พอจะมีอยู่บ้างมันเป็นควรเป็นทิศทางไหนคะอาจารย์
อืม
ครับคือแน่นอนประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับ เราอย่าใช้โครงสร้าง ในการที่จะป้องกันนะครับบางทีเราจะเห็นว่า
ค่ะ
มีคนถ่ายรูปมากำแพงที่เป็นคอนกรีตแล้วก็น้ำล้นคอนกรีตมา
อืม
นะเขาเรียกโครงสร้างแข็งเพราะฉะนั้นเมื่อแข็งแล้วเนี่ยเราไปทำอะไรไม่ได้เลยตรงนั้น
อืม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาดูว่า ก่อนถึงเมืองน่านเนี่ย นะครับเราสามารถ ยอมให้เขาท่วมตรงไหนได้บ้าง
อ๋อต้องหาพื้นที่รับน้ำว่านั้นเถอะใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คือ ต้องเลยครับเพราะฉะนั้นผมกังวลว่า
ค่ะ
เดี๋ยว ชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับว่าต้องใช้กำแพงซึ่งจะไม่ให้ท่วมบ้านเขา
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสร้างกำแพงเมื่อไหร่มันจะทำให้เมืองน่านจมมากเท่านั้น
อืม
เพราะว่า น้ำมันไม่ไปที่ไหนแล้วมันจะมาเมืองน่านอย่างเดียวเนี่ยมันจะมาน่านจังหวัดที่เป็นท่านต้องรักษาไข่แดงไว้อะ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่ตอนบน เรา ต้องหาทางให้เขาล้นไปแล้วก็ไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่พูดง่ายๆว่าเราวางไว้
ค่ะ
อืม
ว่าให้ไปแบบพูดง่ายๆว่าไม่ได้วางแผน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับที่ต้องทำประเด็นที่สองคือแน่นอนว่า ถ้าเราเห็นว่าเราทำแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเกิดเนี่ยก็ต้องมาดูสาธารณูปโภคพื้นฐานเดิมนะครับว่า ขวางทางน้ำเนี่ยขวางในระดับไหน
อืม
อืม
แล้วจะเปิดยังไงให้สาธารณูปโภคก็ไม่เสียหาย
ค่ะ
ตัวเมืองก็ไม่ท่วมหนักเนี่ยก็ต้องมาดูตัวนั้นด้วย นะครับคือสองสิ่งเนี่ยผมว่าสำคัญมาก
อืม
นะครับประเด็นสุดท้ายคือแน่นอนว่าไอ้ป่าตอนบนเนี่ยซึ่งเราก็พูดกันมาหลายครั้ง
อืม
จนกระทั่ง พูดไปก็แน่นอนมันเป็นไปไม่ได้สักทีเช่นอย่าปลูกป่าเอ้ยไม่ใช่อย่าปลูกป่าอย่าถางป่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ปลูกป่าอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ยากอ่ะมันก็เป็นสภาพ
อืม
นะครับซึ่งมันมีความสำคัญนะกับสิ่งมีป่าเนี่ยแต่ว่ามันไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะประเด็นที่สามเพราะฉะนั้นทั้งสามประเด็นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับผม
อืมค่ะ อืม
อืม
การบริหารจัดการน้ำการสร้างพื้นที่รับน้ำเนี่ย ควรสร้างอ่างเก็บน้ำขุดลอกขยายลำน้ำอะไรแบบเนี้ยได้ไหมคะอาจารย์
คือมันก็เป็นวิธีการที่ทำได้แต่เพียงแต่ว่าบริเวณเมืองเนี่ยมันมาขุดลอกไม่ได้แล้ว เพราะว่า
อืม
มันเมืองมันสร้างกำแพงไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
อืม
ขุดก็ดูดได้ไม่มาก
ค่ะ
ค่ะ
นั่นคือมันต้องตัดไปเลยเรื่องนั้น
อืม
แต่แน่นอนว่าอย่าลืมว่า สมดุลของน้ำและตะกอนเนี่ยเขามีอยู่จุดหนึ่งอ่ะคือเราขุดไปเดี๋ยวมันก็เติมเต็มอีกอ่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่หรอกเพราะฉะนั้นขุดไปก็เสียเปล่า
อา
นะบางทีนะ ก็จะมองให้เห็นว่าเราต้องคิดตัวนั้นด้วยนะครับทีนี้ อย่างที่ผมเรียนว่า สำคัญที่สุดเลยพื้นที่รับน้ำเนี่ยต้องเนี่ยคือหมายเลขหนึ่งเลยคุณมีไหม
อืม
นะต้องดูให้ออกว่ามันมีอนาคตข้างหน้าเนี่ยฝนมันแรงขึ้นกว่านี้นะครับเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่
ค่ะ
อืม
ถ้าเราทำเป็นอย่างนี้อยู่มันก็ต้องท่วมหนัก เป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมค่ะอ่ะนอกอ่าค่ะ
จาก จากบริเวณน้ำน่านเนี่ยถ้าไปแม่สายล่ะคะอาจารย์
เออ
แม่สายก็ท่วมซ้ำซากเหมือนกันการแก้ปัญหาจุดนั้นจะแตกต่างกันไหมคะ
โอ้แม่สายนี่ ผมรู้สึกปีนี้น่าจะท่วมครั้งที่2นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไม่ผิดนะครับ
อืม
ทีนี้ แม่สายเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าระบบเตือนภัยทำงานดีมากนะเพราะหลังจากไปติดตั้ง
อืม
ที่สถานีในพม่าแล้วเนี่ยพอ
ค่ะ
เตือนได้ทันนะครับเตือนบอดคาสต์เนี่ยเราก็เตือนได้ทันให้ชนเข้าไป แล้วก็ การแก้ปัญหาอย่างถาวรเนี่ยนะครับ ขณะนี้เองหลายหน่วยงานนะครับ ก็มีแนวคิดนะครับซึ่งผมก็ไปประเมินแล้วแหละว่าคือเขาจะล่นแนวกำแพงที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเข้ามาประมาณจะ ตั้งแต่ ความยาว 20 เมตรถึง 200 เมตรนะนั่นก็คือหมายความว่าอะไรหมายความว่า สร้างพื้นที่รับน้ำเนี่ย
อืม
สร้างนะเพราะว่าเราไม่สามารถสร้างเหนือจุดนี้ได้เพราะมันเป็นของประเทศพม่าเขา
ค่ะ
นะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าโอเคต้องมาสร้างในประเทศดังนั้นการสร้างในประเทศก็คือ จังหวะพอดีแม่สายมาชนชายแดนน่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็ต้องโอเคนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันโชคดีตรงที่ว่าเราทำได้เพราะว่าพื้นที่ที่บริเวณที่เขาอยู่เป็นพื้นที่ที่บุกรุกทั้งนั้น
อืม
นะ
อืม
ที่พื้นที่เราจะเห็นเป็นตึกรามบ้านช่องที่ไปอยู่นั่นคือพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
อืมอืม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจึงขยายได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นแนวคิดอยู่แล้วว่าจะมีโครงการขยายแม่น้ำตรงนั้นนะครับไม่ใช่ไปขยายแม่น้ำนะขยายพื้นที่รับน้ำด้วยเพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ยตรงแม่น้ำตรงนั้นก็อาจจะกว้างมากเลยนะเวลาน้ำท่วมกว้างมากเลยแต่ก็จะไม่ให้ท่วมคันนะขยายมาแล้วจะมีคันนะซึ่งเป็นถนน
อืม อืม
อืม
เส้นหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่อยู่นอกคันก็จะโดนท่วมก็ต้องย้ายมาอยู่ในคันทั้งหมด อันนี้แนวคิดนะครับแต่ว่าจะ
ค่ะ
ค่ะ
เกิดเมื่อไหร่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลเพราะว่ามันต้องใช้เงินมหาศาลเหมือนกันนะเข้าใจว่ามากกว่า
อืม
2-3 พันล้านบาท นะครับที่ต้องลง นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าที่เราดำเนินการณขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำแพงชั่วคราวนะมันก็ชั่วคราวจริงก็ผมก็ได้เรียนไปแล้วว่ากำแพงเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่า
อืม อืม
น้ำมาอย่างเงี้ยมันต้องมีจุดที่มันเพื่อน้ำไม่สามารถจะ ไปบอกเขาว่าให้เขาอยู่ในคอกนะไม่ใช่
<chuckles> ค่ะ
ที่ไปเท่าที่มันไปได้แหละครับ
อืม
อืม
นั่นคือประเด็นแรกประเด็นที่สองคือระบบเตือนภัยทำงานเนี่ยอย่างน้อยที่สุดความเสียหาย 30% เนี่ยมันก็ลดลงไปจากการที่ย้ายทรัพย์สินตัวนี้นะครับผม
อืมอย่างเรื่องของการเตือนภัยล่วงหน้านี่ก็ถือว่าทำงานได้ผลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากพอสมควรเลยใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับเหตุจาก
อาจารย์
อืม
พายุวิภาเนี่ย
อืม
อืม
ต้องยอมรับว่าทุกองคาพยพนะครับคือทีมศูนย์เตือนภัยเนี่ยความจริง เราก็กำชับนะท่านอธิบดีกำชับไปเลยว่าจะต้องแจ้งให้ทันเหตุการณ์ตรงเวลานะตรงสถานที่เพราะฉะนั้นเห็นว่าตั้งแต่วิภาเข้ามาเนี่ย ณปัจจุบันมีการเตือนไปกว่า40ครั้งละ
ค่ะ
อืม
ก็คือเตือนให้ขนของให้ย้ายของหนีแต่การเตือนไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีจะเตือนให้ย้ายเลยเราจะเตือนเป็นข้อมูลข่าวสารก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่า ขณะนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้ขอให้ติดตามเฝ้าระวัง นะครับหลังจากนั้นน้ำมาเราก็เตือนให้ ขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องย้ายอพยพอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นขั้นตอนแล้วก็ทุกคนก็เลยหวังพึ่ง
อืม
ระบบตัวนี้หมดนะครับทีนี้ ระบบ cell broadcast เนี่ย ในอนาคตเนี่ยเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
ถามว่าคุณวันดีคุณจุฬาลองคิดดูว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ทั่วประเทศ นะเดี๋ยวเกิดที่เชียงรายแม่สายไปเกิดที่ตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย คนทำงานเหนื่อยเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเหนื่อยแน่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องแปลงไปเป็นระบบ
ค่ะ
cell broadcast โดยท้องถิ่น นะความหมายคือตอนนี้เราใช้ส่วนกลางทำงานเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ได้หลับได้นอนกันนะฮะ
อืม
เจ้าหน้าที่ทุกคน24ชั่วโมงนะเห็นใจ
ค่ะค่ะ
มากคนพวกนั้นเขาอยู่กันตลอดนะครับแม้แต่ ผอ.ศูนย์เองตัวผมเองก็ไม่ได้นอน นะครับไปมากในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็
<chuckles> ค่ะ อืม
มาจินตนาการดูว่าถ้าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วมันทุกปีเนี่ย มันไม่มีกำลังนะกำลังจะ
อืม
ฉะนั้นเราจะต้องพัฒนา cell broadcast ท้องถิ่นขึ้นมาว่าท้องถิ่นไหนต้องประเมินตัวเองว่าจะเกิดเหตุการณ์ แล้วสามารถจะกด cell broadcast เตือนท้องถิ่นเขาได้เอง
อืม
อื
อย่างเงี้ยนะอนาคตต้องพัฒนานะครับ
ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราขาดกำลังคนเราขาดกำลังเครื่องมือเราก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปตามพื้นที่เสี่ยงที่สำคัญตามลำดับมันถึงจะ
อืม ค่ะ
อืม
เตือนภัยได้อย่างพูดง่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนประเทศนานาประเทศเขานะครับครับ
อ๋อเตือนให้ครอบคลุมมากขึ้นคือตอนนี้เนี่ยเรื่องของการทำงานเนี่ยระบบ
ค่ะ
Cell Broadcast มันอยู่ในแค่ส่วนกลางหลังจากนี้ก็จะพยายามที่จะกระจายไปในส่วนของท้องถิ่นอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ ครับถูกต้องเลยครับใช่
อา
อืมค่ะ
อา
อาจารย์ระหว่างที่เรารองบประมาณ2,000ล้านบาทที่จะไปทำพื้นที่รับน้ำตรงนั้นน่ะ
ครับ
อีกทางหนึ่งความร่วมมือระหว่างประเทศกับเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาอย่างเงี้ยค่ะเมียนมา เราจะจัดการเรื่องของ จัดการน้ำข้ามพรมแดนแบบเนี้ยเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมมันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือ มันยากมากในเชิงของความร่วมมือที่จะเกิดโดย
อืม
พูดง่ายๆว่าสมมุติว่า ถ้าเหนือพื้นที่นั้นเนี่ยถ้าเราคุยเขามีพื้นที่รับน้ำ
ค่ะ
เราไปช่วยพัฒนาเขานะครับอันนั้นคือหลักการที่ถูกต้องเลย นะครับก็คือว่าในพม่าเอง40กิโลเมตร ต้นน้ำเนี่ยนะครับเราก็ไปดูว่าจะมีแก้มลิงที่ไหนบ้างนะแต่คำถามคือว่า เมื่อทำแล้วมันไม่ใช่แค่เราบอกว่าทำมันต้อง พัฒนาหรือรักษาไปตลอดชั่วชีวิตนะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมตรงนี้มันคือมันเป็นข้อตกลงที่ซึ่ง มันใครจะไปรับประกันได้ว่าแก้มลิงเหล่านั้นในอนาคตจะมีการบำรุงรักษา
อืม อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แน่นอนว่า สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็สิ่งที่ชาวบ้านกังวลก็คือเรื่องสารพิษนั่นเอง
อืม
นะแค่สารพิษเนี่ยเราไปบอกให้เขาหยุดให้ทำโดยวิธีถูกต้องยังไม่สามารถทำได้เลยเอาแค่ระยะเอาแค่แบบง่ายๆอ่ะถ้าปรับปรุงระบบการผลิตนะครับไม่ว่าจะเหมืองต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ยังยากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโครงสร้างพื้นฐานอะไรที่ยาวๆเนี่ยมันจะไม่ยากกว่าเลย
อืม
ดังนั้นก็เลยเป็นประเด็นว่าผมคิดว่า ยากในเรื่องของความร่วมมือระหว่างพรมแดนในลักษณะอย่างนั้นนะฮะคือเราไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ
ไม่ต้องการนะเราหมายว่าเราต้องการนะหลายๆประเทศนานาประเทศที่เจริญแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละแม่น้ำที่ผ่านตั้งแต่ยุโรปมาโอ้โหแม่น้ำไลน์เนี่ยเขามีแก้มลิงแต่ละประเทศประเทศลำดับเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือหนังสือที่ถูกต้องแต่เพียงแต่ว่าปัญหาของประเทศเพื่อนบ้านพม่าเนี่ยไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่สามารถคลุมพื้นที่ได้หมดไงมีกูน้อยเยอะแยะหมดเนี่ยมันเลยยาก
ค่ะ
นะครับ
อืม
ยากมาก
ค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์เตือนในช่วงนี้หน่อยค่ะยังมีจังหวัดไหนหรือว่าพื้นที่ไหนที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักอยู่ไหมคะ
สำหรับเรื่องฝนเองนะครับผมคิดว่าจากนี้ต่อไปนะอีกประมาณ3สัปดาห์นะครับจะไปถึงสัปดาห์ ก่อนสัปดาห์สุดท้ายในเดือนสิงหาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ค่อยมีฝนละ
อืม
นะหลายพื้นที่ ชาวบ้านอาจจะบอกว่าแล้งจังเลยอยากได้ฝน
เอาทิ้งช่วงอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
<chuckles>
แต่ร้อนมาก
อ๋อค่ะ
นะจะเห็นว่า
อ๋อ
ร้อนมากเลยกรุงเทพก็ร้อนเริ่มร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ3สัปดาห์แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่ที่เขาท่วมอยู่แล้วนะครับคืออย่างกรณีที่น่านเองเนี่ยความจริงเขาก็โดน คือรอบวิภาโดนแล้วก็โดนรอบหลังจากร่องมรสุมก็น้ำก็สูงขึ้นอีกนะครับ
อืม
อืม
ก็แน่นอนไม่แต่ระดับเดิมนะครับสุโขทัยเนี่ยก็คือก็ต้องโดนรอบสองในเชิงว่าพอวิผ่านไปเดี๋ยวจะมาอีกเนี่ยวันสองวัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่แตะระดับเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น เชียงรายก็เริ่มนะเริ่มปริ่มน้ำตกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพื้นที่เดิมเนี่ยผมคิดว่าต้องรออิทธิพลของร่องฝนที่ตกเมื่อวันที่ 27 28 มาให้มันผ่านไปให้หมด นะครับ
อืม
อืม
ฝนที่ตกมันตกเยอะนะครับในด้านเนี่ยตกประมาณ160 เมตรที่บ่อเกลือ200 มิลลิเมตรครับแล้วนะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ผ่านช่วงนี้ไปได้
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าอีก3สัปดาห์ค่อยมาดูกันว่าจะมีร่องจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม
อืม อืมอืมแต่ก็มีแนวโน้มอาจจะมีพายุเข้ามาอีกใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
อันนี้เราบอกไม่ได้เลยนะครับเราบอกไม่ได้เลยว่าจะเข้ามาตรงไหนบริเวณไหนนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องรอใกล้วัน 3-4 วัน 5 วันอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งจะแม่นยำครับ
อื
อืมค่ะค่ะอาจารย์อย่างเรื่องของระดับแม่น้ำโขงล่ะคะปีนี้ถือว่าสูงสูงผิดปกติไหมคะหรือว่าก็เป็นปกติอะค่ะ
ม
ถือว่าเป็นปกติ
อื
นะครับ
อืม
ม
เมื่อในน้ำโขงเนี่ยมันมีความต่างกันเยอะน้ำต่ำสุดกับน้ำสูงสุดในช่วงนั้น
ค่ะ
ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับก็เราต้องคอยติดตามนะซึ่งผมคิดว่า ถ้าติดตามแล้วเนี่ยประเด็นคือ เราบางพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับลาว
ค่ะ
นะก็คือลาวเนี่ยเขาสูงแล้วเขาลงแม่น้ำโขงได้สบาย
อืม
อืม
แต่เราเนี่ยก่อนจะลงแม่น้ำโขงเราเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อแม่น้ำโขงสูงมันก็ระบายไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องท่วมนะครับบริเวณสกลนครนครพนมเนี่ยนะครับที่ลุ่มต่ำเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามว่า
อืม
โขงจะล้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นแล้วเราก็ต้องติดตั้ง ระบบ เครื่องสูบน้ำเพื่อสูบออกอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากหน่อยค่ะถอดบทเรียนน้ำท่วมในอดีตเนี่ยแล้วก็จะถูกนำมาใช้ในครั้งต่อๆไปอย่างไรได้บ้างอะคะ
ครับก็คือผมคิดว่า ประชาชนเองในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับให้เขาต้องตัดสินใจว่าเขาจะอยู่อย่างไรในอนาคตกับ
อืม
อุณหภูมิที่สูงขึ้น
ค่ะ
อืม
ความชื้นมากขึ้นฝนที่มากขึ้น อย่างไร
ค่ะ
นะครับการตัดสินใจนั่นหมายความว่า ท่านก็ต้อง มีแนวทางการประเมินของตัวเองว่า
อืม
ร่วมกับหน่วยงานที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องว่า อนาคตเป็นอย่างเนี้ยจะทำยังไงดีกับเมืองของท่านนะครับ
อืม
อืม
หลายท่านบอกว่าอยากได้เขื่อน หลายท่านก็บอกอยากได้กำแพง
อืม
คือมันถูกต้องแล้วหรือจะตั้งคำถามถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืม
ชุมชนก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวชุมชนเองแหละนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเริ่มต้นจากนับหมายเลขหนึ่งก่อนก็คือประเมินความเสี่ยงตัวเองก่อน
ค่ะ
อืม
ว่าจะนะครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะวันนี้
ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็
ค่ะ สวัสดีค่ะ